โอ้ย
อ๋อฟันอยู่กับบักกันบ่
เออ
ฟันอยู่กับบักกันโอยติ้งเห็นบ่
ไม่เราใหญ่
เจ้า
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวของย้ายกรุงเทพอ่ะ
หนีมาก ใหญ่หนีจากตุกไป
กุ้ง
งาน
มาละข่อยยังอยู่กรุงเทพเลยตอนนั้นน่ะเราใหญ่หนี
ยามไปซ้อมมึงลูกมัน
เบียร์น้ำเด้อ
เขา
ฮะ
มันมีโรงงานไทยไปมานี่
โอยติ้ง
เออถ้าไปภาษาอย่างเงี้ย
ดีเขาเลยคัดคนหนีง่ายกันออกมา
โอ้โอ้โอ้คน
ไอ้การเรียนได้ง่ายหนีจากตุกไปเว้ย
คนเขาไหนพี่
เออ
ตอนพันเนี่ยอยู่ตอนพันเนี่ยอยู่เรียบ
จะว่าเขาจะว่าเขาเกาบ้าน
อยู่เรียบความที่มีพัฒนามันเหรอ
เออ
เออก็ลงนั่นล่ะ
เอาไปงานมาจากนี่มันงานมาดีเนี่ย
เออ
เขาใหญ่ว่านี่ละ
แต่ว่าเขาพอใจอยู่เขาลดคะแนนเข้าใจบ่
โอ้
ภาคหลังมาก
ว่า
เขาไม่อยู่ไทยไปอีสานนี่บ่
ก็ได้ไม้กันก็ได้ง่ายไม้กัน
อยู่หันมันนั่น
เออเขาลดคะแนน
เขาไม่รถนะ
ขอ
อยู่
อ๋อ
ง่ายไม้กัน
พุ่นมันค่าใช้จ่ายมันสูงอยู่นี่ค่าใช้จ่ายมันมันน้อยลง
เออ
มันบะเม
เพราะว่าเป็นอะไรก็ปั้นเขาไปน้ำหม้อเขา
มันบะแมนเขา
มันก็โอเคอยู่
เออ
เขาจัดกันนั่นก็กินได้โอเค
ขยายโรงงานเขามีคนมา
เออกินได้กินได้โอเค
แต่แต่ว่าแต่ว่าจะใหญ่
ซื้อ นั่นล่ะ
เออเออแสดงว่าเนี่ย
แต่ว่าจะใหญ่มารถไปเลยรถขึ้นไปเลย
ไอ้วิทยาศาสตร์ที่กันวะไอ้ทำแก้กันวะเนี่ย
เขารู้เขาเขาอ่านออก
เออไอ้ทำแก้กันละ มันว่าเนี่ย
มันอยู่เกิดเป็นปีมันก็
หาบาทกินได้เห็นไหมบาทไอ้บักแก้ให้น่ะ
มันต้องอยู่กับค่าใช้จ่าย
ไปบ่ขัดผลประโยชน์ได้ยังกันเขาฟันบ่ขัด
เออ
เข้าใจไหม
ผลประโยชน์ได้ยังกันมันเขาฟัน
อะไรทำ
วันนี้ไม่ได้ได้เงินแสนหมดแล้ว
อ๋อ
ห้อง
เออที่ว่าขัดผลประโยชน์ที่
ที่ถามมันนะ
บ้านเราก็ได้เช่าใช่ไหม
เขาฟันเนาะ
ญี่ปุ่นมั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 นไม่
ขัดผลประโยชน์คายยังกัน
ค่า
ที่มันที่มันปั้นขนาดคนอยู่ฟัง
ค่าใช้จ่ายมันหลาย
เจ้าออกกามาพอดีว่าหนาโรงงานเลย
ไง เออ
ฟัน
ฟันอยู่หน้าได้ไปบ่
อ่า
นะเออ
ให้ไปเป็นไพ่นะ
นี่แหละเออบ้านงานเนี่ย
โดฟันโดฟันโดต้องพ้องเลยดิ
แล้วมันโกงไงเนี่ย
เออกันเลยฮะ
มันว่าไง
เออขอฟันจังไดก็
ที่วัฒนาเว้ย
คุย
เออ
เอาบอกไม่ได้ประสบการณ์นะ
เห็นหน้า
อ่ะ
บอกบอกนั่งไม่
อ่ะ
สะพานมีเลยกี่สะพาน
บอก เออ
ว่าแม่นจี
แดนขามไปหันกับกันยากเด้
ว่าแม่นบ่รอดเลยได้ยินเขาว่า
ตั้งเสียไรต้องแล่นหอดมันหมอไปเด้พวกข่อยมีสะพานแล่นขามพ้องอยู่
จังได๋ก็บ่รอดแล้วว่า ตายแล้วเขาว่าตายแล้วเว้ยไอ้เนี่ย
ตอน ตอนจะได้ไปนะ
อืมฟัง
เดี๋ยวทางไหน
ตอนนั้นออกมาห้าทุ่มนะ
อืม
เออ
เออ
ตอนนั้นก็ ก็พิใจพิใจกับมันไหนไง
เออ
คนในโรงงานนั่นบ่
เนี่ย เขาว่า เขาจะเอา ไม่ส่งไป งัด
ไปงานไม่ย่าง
อืมอย่างละ
เออไม่ซุ่มมีงานไม่ยากยังเด้งใช่ไหมอย่างนี้
โอ้จะว่าเขาเขาว่าเจ้างัดกับเขา
อืม
เออ
อืม
ไม่ไม่ซุ่งนี่มันหนักไม่ย่าง
เออ
มันโดนจับกันบางนั้น
ไปงัดเขามันก็
มันก็ฮักเออ
หักคอ อืม
เขาก็โดนจับตะวันเขา
เขาเป็นไม่ซุ่งเขาเป็นไม่ย่าง
ไปขอลาออกออกไปอย่างเงิน
เล่าอย่างนั้น
เห็นไหม
เอาคนเอายาวคนนี้คนว่าเรามันยาสูบ
คือว่าจริงไหม
เฮ้ย
ยาแล้ว
คือขอขอลาออก
ยาเส้นในมันนี่
มันมี
เออ
ปัดว่าเขาสูบยามันหลายปีเลย
ไปแล้วออกเขาเขาไม่เล่าออกบ่เขาให้เล่าออกว่าไปขอเล่าออกเขา
เหมือน
สิบบาทซื้อเงินไปซื้อยาสูบสิบบาทนั่น
ลาออกเต็มตีน มันยังไงผมไปอยู่ว่าไกลพูดหรอ
มี
เสียเส้นนี่
อ๋อ
โทรศัพท์เพียงเดียวเนี่ยหายมาเนี่ย
อืมเขา เออคือบังคับไง
เออ มันสิเรียนแง่บังคับเจ้า
ว่า
เออ
บ่มีเสียอะไร
เรียนแง่บังคับเจ้า
อะไร
เออเขา
มึงเหลือยัง
ก็มีเงินเสีย
บังคับ
ซื้อ
มาก็
เออ
ให้เจ้าล่าออกเอง
เออ
เรียนแง่แบบให้เจ้าล่าออกเอง
เออ เออ
แล้วเจ้าก็ล่าออกอี
อย่าได้เงินรถรถเนี่ยรถเผื่อ
เออ บริงอมันเนาะ
เฮ้ยเสียมเสียมเลย
เออ
ย้ายบ้าน
บริการบริษัทว่า
บอล
กูบ่ได้จบ
เอายาสูบมาขึ้นไป
ป สี่ ปห้าคือเขาสิบ่ไปสมัคร
เออ
ย้อนครอบครัวที่นี่พัฒนาเนาะ
เออเออเออ
เออ
เราไปถึงเขาดักตีเนี่ยมันนี่
ออกมาหาทุ่มดิ
ว่าเจ้าคือเล่าออกแล้วหรือว่าเต็มใจเล่าออก
ตาออกกากันยังมา
ออกกลับมาหาทุ่มดิ
นี่ได้ล่ามาเพราะท่านเนี่ยเขาดิโยกง่ายมากมัน
เออ เอาไหม
มันนี่
อ๋อ
ก็นอนลูกน้อง
ย้ายมาแล้วแกมาอยู่นี่ล่ะคือว่าที่ฟันได้ยินเขาอยู่ว่าที่ตายว่า
เออ เห็นไหม
โอ้แน่นี่ว่าพันอยู่พุ่น
ที่บ่รอดตัวนี้ ว้ายอยู่วันไผ่นี่แม่วันเฮียนนี่แม่เว้ย
ไว้พันอยู่นี่ดิแล้วว่าพันอยู่ไทยไป
นี่แหละ
เออถึงว่าฟันไทยไปวันเฮียนนี่
เห็นไหม ลูกน้องเฮาเห็นบ่ ลูกน้องเฮาเนี่ย เฮากะ กะหนึ่งกะสองกะสามบ่
ว่ามันสิบ่ยังตัว
พยายาม
บ้านเฮาเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังรอดเออ
บ้านเฮามีบักเตอร์
วัวน่ะเดี๋ยวเราความเกลียดฟัง
โอ้ยบ่แม่นว่าเดี๋ยวรุ่นหลังท่านบรรจุดอกพวกนั้นนี่
นี่
เออ
จะอยู่ไปสิ่งพวกนี้
นี่
เออ
รุ่นหลังท่านเนี่ย
แล้ว
รุ่นหลังกันว่าอ๋อนี่รุ่นแรกเลยเนาะเนี่ย
โอ้ยังเออเออ เออเนี่ยเขา
โอ้ย
เนี่ย
เขาเขาเป็น
เออ
สี่คน
พนักงานแล้วนี่
เออ
นี่
เออ
เออ
แรกให้ไปเลยเนาะเนี่ย
เออ
อย่าอย่าห่าง
นี่บอกยังบักเตี้ยบักเตี้ยเตี้ยพวกนั้นเขาไป
เพราะว่าเพราะว่าเคย
ค่าแรงบูกินไร
เจ้า
ได้
วันกัน
หูว่า
กินนั่นมันอยู่
เจ้าหูว่านิสัยข่อยกินเหล้าเมาแล้วบ่วะ
แม่นมันจะสาดบ่ฟังผู้ใดจ้ะ
เออ
บ่ฟังผู้ใด มันสิบ่ถือกูก็บ่ฟัง
นั่นแหละเขาโดนแล้ว
แล้วว่าตอนนั้นเจ้าไปเช่าบ้านอยู่บนอยู่เพิ่นลบบ่เข้าบ้านบ่บ่มาบ้าน
นั่นล่ะคือนี่ คือนี่ใส่เจ้าเด่น กูบอกมาบ่หัน
ออกมาทุ่มเลยกลับบ้านนี่
เจ้าหยิบไปเช่าบ้านอยู่หน้าโพนว่าแต่กี้เออ
มันบ่ถือผู้ใดกูก็บ่ฟัง
เออนั่นแหละข่อยข่อยจะ
คือนี่ใส่
มาบ้าน
เจ้าคือไปพักอยู่บนบ้านเนาะ
ข่อยข่อยสิมาบ้าน
เจ้าไปได้เมียบนหมอจังได๋
บ่แม่นบักยันน่ะมันฝึกงานน้ำข่อย
อ่า
คนไอ้เซยภูมิมันนั่นหมู่นี่เขาจะมาฝึกงานน้ำข่อยเบิด
อ่าแต่ว่า
แล้ว ที่ว่าข่อยมาที่หลังซื่อ
คือว่าในโรงงานมันขัดผลประโยชน์กัน
เออ บ่แม่นดอก
ไปสินอยู่ไว้ต้นไปสิน
โอ้ยไปสืบที่หลัง
โอ้ยไปรุ่นลูกท่านใจไม่บอกก็ไปสิ่งก็ไปอันนี้เจียว
โอ้ย
ไปสินกันใหญ่มันกันจะหุ่นนี่ล่ะใหญ่มันกัน
เนี่ยไปสิ่งเขารุ่นลูก
สิว่าอีหยังไง
ตอน
เออ
สีวัฒนาคนนี้ล่ะ
เออ
งานอะไร
แล้วคน
ไปสิ่งแล้วว่า
จะไปเว่าจะไปเว่า
เขาพวกนี้ได้นี้
วันนี้สิ่งใหญ่มันกันแต่ผมผมมีแต่หน้า
เออ ฟังคุยเว่า
เขารุ่นใจอย่างที่เขาเขารุ่นตุกไผ่อีกไปสิ่งใจเออ
ว่าอันนี้นะ
ใหญ่มันกัน
เออ
เอาเอาให้ไป
เออ
เออเดี๋ยวเออ
ว่า
เอาเอาเอา
คุยเว่าฟังคุยเว่า
สิ่งกันเนี่ย
เอาเอามาให้
ฟัง
เออ
ถูกเอามาให้ถูกนะ
บักนี่
ไม่
เอ้ยเอาแก้วมากินแก้วกันเนี่ย
บักแอนนี่นะ
ไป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 รถ
คันกินอีกสามมื้อขึ้นบัญชีดำเลยบักแอนนี่
นะ
ขึ้นบัญชีดำไปเลย
ที่ดำหมายถึงว่าสีมีวอนี่นะ
ไม่เกี่ยวกันเลย
เออ
เจ้าว่า
ลบลบเจ้าลบ
เจ้า เห็นไหม
มันกับพวกนี่มันกับพวกเตรียมไว้เลย
ถ้าเจ้าเนี่ย
ถามพี่ถามพยาบาลรับทุกไอ้เป็นผู้รับเหมาในสอนไทย
มันกับพวกเตรียมไว้
ไว้
ไปหายาก
เออ
เดี๋ยวมา
อยู่นี่ทุกไอ้กันมารับเหมากัน
เออ
ปัด
แถวบ้านโพสำนักนั่น
เออ
บ้าน
เอา
กวนเรียบไปจนข้าบุญบ้านแฮด
เขาไล่สดอยู่นี่
นะ
เอ็ม
แต่ว่าบ้านเมียบ้าน
ไอเบียร์ เบียร์พลังนะ
บ่แม่น
เราบ่ได้บอกอย่างนั้นเรา
เดี๋ยวนี้เขาเปิดหาไปเม็ดเขาเปิดบ้างอยู่นั่นกันรู้เรียกแล้วด้วย
เราบอกเรามาขันเรามาขันเวลา
ก็พ่อพ่อไม่พ่อมินแล้วว่าขึ้นมาที่ดำนะ
ผู้มีเรามาขันเวลาว่าจะคือเด่น
เล่น
แอนอยู่หรอกว่า
ไอ้เหี้ยแม่งมันนี่กูไปตอนนั่นล่ะ
เรามาขันกิน ต้นเนี่ยกันอีกสามมือเนี่ย
เขา
ที่มันสีดำ
หืม
สามมือขึ้นบัญชี
เจ้า
เขาเปิดโทษทางจุดไหม
ดำ
เจ้าเข้าใจบ่วันที่ดำคือหมายความว่าหยัง
โอ้ยเขาเปิดโทษทางเบื้องยัน
ขันกินเจ้ากินต่ออีกสามมือเนี่ย คือผิดมันสีดำเขาว่านั่น
เดี๋ยวนี้เขาเจ้าเขากำลังเจ้ากำลังหัวไปเขาจอยอยู่
เจ้าเข้าใจบ่คำว่าผิดสีดำ กันนั่นสิครับ
นี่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 
โอ้ไปแล้วโอ้ไปแล้ว
รั่วเรื่อยๆๆแล้วมันกระพง
แกเพิ่นมาเนี่ย
ว่า เข้าใจว่ามัน
เอาเขาไปมัน
เอาสิไปหยัง
เข้าใจบ่
เอาเขาไปเก็บ
น่ะนะน่ะนะ
เข้าใจ
มาพี่มาพี่
คุณท่านนี่เคลื่อนไหวอ่ะ
มาพี่
เดี๋ยวเพิ่นบวชแล้วคุณน่ะ
คุณถึงนั่นเรียนนี่
เพิ่นบวชแล้วคุณ
ไฟนี่เนี่ยเราไป
บวชเขาเลยไปช่วงเพิ่
เราเกลียดเราเกลียดที่
ไป
นเอิ้นในเอิ้น
ว่าเราไม่ได้เขย่า
ยืม
ลูกเอิ้น
ให้เรา
ยาก่อน
หลานทุกคนไปขอ
เออ
นะยัง
เขามาอีกรอบ
มา
เออคุณเดียว
นึงออกบ้าน
ยืมยาก่อนนะ
ถ้าเขย่านะ
ก็จะได้กับใบโม่ช่วง
น่ามีโอกาสเลย
โดน
อ่ะ
ใส่ขึ้นเลยว่ายืมยาก่อนนะ
ไกลๆกันดอกยางมา
เบียร์
ใจเย็นเจ้า
โดนโดน
เรายายที่รักพันนั่นเราก็ว่า
ลุงลุงมาลุง
ไปยืมปะยับปะมีแล้วไป
ลุงกันหนึ่งนะ ลุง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 
คว้าเดียวกัน
ยังไม่ถึงท่านในหอดวันไปถือจับตีกันตอนไหน
ไปไหนเราไม่เป็น
คุณเนี่ย
ยังไม่ได้ถึงอยู่นี่
เราไปเอายาซ่อง
บ่
มีแต่คนมาขัดอยู่นี่
อ๋อ
อืม
มาดัก
ไอ้เหี้ยมึงตัดตอนไปเนี่ย
เอาก็ฟังเดียวประสบการณ์เดียว
อ๋อ
เออ
มึงตัดไป
ตัดแล้ว
วันนั้นนะ
มึงละมึงแม่นอยู่ดีมาขึ้นบัญชีดำก็มันมัน
เพราะว่าออกกามาห้าทุ่มเลย
อ่า
ดำ ตาตั้งแต่เราผู้เมียบ้านผู้เมียบ้าน
อ่า
ออกกามาห้าทุ่ม
ของมันที่ขึ้นมันที่ดำรถ
ตีตีเลยนะ
ก็ยังบ่รู้จักนะยังบ่ตีความหมายบ่ออก
ตีเล่นสวนไง
ความหมายคือว่าคันคันเพิ่นนี่กินอีก
ตีเล่นสวนแล้ว
กินกินต้นยังอีกสามมื้อ
ตีเล่นสวนนั่นประมาณมันจะมีบ้านพักมูอยู่หันไง
คือขึ้นมันที่ดำรถพะนะ เพราะว่าถูกบังคับโลก
เพราะว่า ออกหาทุ่มจะกลับบ้านไงแล้วก็
รั่วเลย เลยนะ ว่าตาย
กินเอาอยู่กินเอาอยู่
นอนพัก บ้านมูกว่าแล้วกลับบ้านไง
ถึงยังมาเข้าใจอยู่
ตายแล้วต้อง
ความหมายมัน เอียงแบะมึงเอียงแบะ
เพราะว่า เพราะว่าบ้านมูเนี่ยมันจะมันมันจะไกลเพราะว่าตีเล่นเล่นไปไหม
กินบ่
ฮะ
มึงวางได้ป่ะเนี่ย
ตัวเร่ง
ฮะ
มามื้ออื่นเช้าหั่นตัว
เอาเนี่ยไม่รู้เลยอีก
ทางว่าเลยเป็นนักบวชเมียน
อืมปากไกลไปแล้ว ไอ้ โอ้ผสมปากไกลก็ได้
บ่ได้ยินนะยังวางกัน
เออ
แกบอกคำแรก
ลุงหยา
กูเส้งแห้งบ่ได้ดุนโลเส้งแห้งเลย
หยา ไอ้หยาครับพี่ ลุง
เอา
หยาไอ้นั่นนั่นหยาครับ
เป็นยังไง
มึงเสียบ่
ไอ้หยา
คือคือนี่นะ
บอกที่ล่ะ
หยาแม่ครับไอ้หยา
นะ
ฮะ
กูออกมาทุ่มตีใส่มา
ถือว่าไปวัดนะเย้ถือว่าไปวัดนะ
ออกจากโรงงานกับว่าไกลแค่
ไป
เสียงมามาเอาเงินเถอะนี่
นะ
แค่สามร้อยเมตรอ่ะ
กันว่ากันไปกันว่าไป
แต่เขาเขามาดัก
ไปกูจะเก็บเบียร์ไว้
ดักกูอ่ะ
ฟันเขามันบ่เขา
จะเป็นไหนบ่ได้ว่าอยู่บ้านเขาได้
โอ้ยปัญหานี่
หันเด่น
กินนู่น
เหี้ย
ฟันมาเขาเด้
ป้าดมากิน
เอามาซื้อมา
เฮ้ย
เบียร์มันไม่เรื่อง
บังหัน
เฮ้ย
กันเลย
เขามาหันเขาต้องนี่
กูใส่เสื้อหนังเนี่ย
เออ
เตี้ย
ตอนอากาศหนาวเนี่ย
เมื่อที่พอดีล่ะตัวเตียน
อ๋อ
เออ
เคลื่อน
เขาบอกเขาครูบอกให้ยังไง
เก่า
เออ
ตัวที่เคลื่อนตัวเคลื่อนยัง
ข้อมูลนี่นี่มีมัน
โอ้ย
ก็ที่เบิด
เรา
แตกนี่
เป็นตัวเบิดพอดีน่ะ
ขามเลยมันเลยฟันเลยเหรอ
เดี๋ยวหาไม่ดอก
กล้องมึงนี่ใช้ดีเว้ย
ฟันกูเลยเนาะ
เจ้าได้เต้าสูงเจ้าได้เต้าสูง
หาเพื่อนได้มัน หาที่แก่เนี่ยไล่มัน
แล้วว่าที่แรกที่แรกเราไปฟันเด้
มันโอนเขาเชียงนี้มาเลยเนี่ย
แล้วถามว่า
ไม่อยากสั่งไม่นะไล่ไหม
ส่งมา
ฮะ
กูยืมเงินมึงแน่พะนะ
หายแล้วส่งมาแล้ว
อ๋อมาคุยกันมันเหรอ
เออหาไหม
เออ
ที่ตรงไหนมาเสียม
ไอ้ไอ้ยืมเงินแน่พะนะ
เนี่ย
เอาไล่เคียงเก่าเนี่ย
ว่า
มาใส่เคียงไหม
เราฟันยังเดียวเลยมันตัว อันนี้มีบ่จักจักเทียมีบ่นี่จังซี่
ว่าเขามีเบอร์อยู่แล้ว
ฮะ
ไอไอมีมีบ่
มันนี่สั่งไม่ดีเนี่ย
เขาก็โหลดไล่เขาไม่ที่เขาเครื่องเขาอะ
ว่าแต่ปั๊มลงไปไพ่หมดแล้วใจก็ไพ่
เขา
ไม่
หมด
ใส่อีเมลเก่าว่าสั่น
ใครอยู่ใครอยู่ขันว่ากันใครอยู่
เบอร์เก่าไล่เก่ามัน
วัน
แต่ว่า
ก็เขาเลย
ใส่มันหัดบ่ได้
ตอน
เขาฟันเราแรงนี้
มันปั้นตึงตึงเลยตึง
อ๋อดังตึงเลยวะ
จอมอยู่นี่
ตึงมึนมึนเลย แต่ว่าแตกนะ
ไปใส่มือแรงเดี๋ยวไปจอม
แต่ว่าเสียเด่น หน้าหนาวเนาะ
บ่ได้ไปใส่แล้ว
เราเสียกันวะ
มันไปเมื่อยแล้วสามมือแล้ว มันสามมือแล้วมัน
แต่ว่าเขาก็พี่น้องกับอันนี้เขา
เออ
เขาไป เขาไปเซาบ้านแบบกันดี ยิ่งก่อน อันนี้เขา
นี่
บักหนึ่ง
น้องบักเด่น
ดีบักแพนดี
ผู้ใดบั่น
มั่วเลยเจ้าแผนนี้
บ่ได้มั่วบ่ได้มั่ว
บักแผนนี่พระบักบักแผนนี่ชาวบ้านบักแผนนี่
บ่ได้มั่ว ไอ้ไพศิษฐ์เด้ เทศบาลไพศิษฐ์
โอ้บักไอ้เขาไว้
เออ
มันมีเขามีบ้านเขาที่อยู่จ้ะ
นี่
โอ้เห็นว่า
แป้งไอ้เจ้า
แดน ไปตอนนั้นไพศิษฐ์มาได้เกษียณเขาเดินเรียนให้จุ๊บปั๊บเลย
นี่ไปติดตาย อันนี้อันนี้ไปติดตอนนั้นน่ะตาย
แอน
แล้วที่ตาย
โอ้ย เจ้ามาว่าท่านช่วงนั้นก็ไป
เขารอดเขา
เออ
อยู่
รอดนี่
ไปเบื้องไลฟ์สด
เขา
เออ
นี่ล่ะ
เขาซอย
นั่นแหละ
ฮะ
เขาซอยไป
บอกบอกอะไรไปเบื้องไลฟ์สดผมอ่ะ
บ่อยู่เลย
ไปเบื้องไลฟ์สดผม
เออ
นั่นแหละ
ถ้าเจ้าอยากเห็น
แล้ว
นี่ตำรวจติด
เจ้าอยากเห็นรอบแรกเจ้ายังเบิ่งไรสวยสิ
ตาย ตาย อันนี้ตำรวจติด
ตาย
รู้จักไปสิ
โดดเตะกันปินอัพมึง หยอกกัน
แล้วเป็นโรคบันทึกเป็นโรคบันทึกว่า
นี่
ยอมความแล้ว
อ้าง กับพ่อได้อ้างซื้อเราได้อยู่ได้ได้อยู่กันเขาน้ำมันไปพ่อได้อ้างซื้อเราอยู่
นั่นแหละตอนนั้น
เปิดอยู่
เว้ยกวน
พ่อได้อ้างอยู่
ฮะ
อยู่สะท้อนไทยเนาะ
ผมบ้าน
แต่กูสร้างแมงมันนั่งพยาบาลแมงขายมันเด้อเลือดอยู่หูมึงเขาบ่ได้มึงเด้อกูบอกให้
อ๋อ
เวลาเอาเอง
อ้างก็ได้เออ
เอ
ผู้ใด้
ย
เออมันแต่มัน
ไล่ขาเขาไปล่าให้มึงแล้ว
มันมาแต่มันหิมให้
บ่แม่นดอก วันลูกไว้เสิร์ชพร้อม
ดีไปเราผู้อื่นออกฟังเลย
บ่อยากคิดไปซื้อ ลูกไว้เสิร์ช
บอกก็เรื่องเจะของเนี่ยจะบอกเรื่อง
อ๋อตำแหน่งตำแหน่งมันถึงเบียดกันเบียดตำแหน่งกัน
บอกแต่เรื่องกุ้
เออ
อ๋อ
มเจ้าของเลย
คือสิเบียดตำแหน่งกันมันเถอะ
มันจะไปออกกล้อง
อืม
บ่แม่นบ่แม่น
จะไปออกผู้อื่นหลาย
เราเราลูกไว้เสิร์ชหูนั่นเด้มีคนมันนึกถึงโดนฟันมาใส่ไป ลูกไว้เสิร์ชออกเว้นมา
จะไปบอกออกกล้องหลายคนมากุนถือฟันเขาจะมาคนมากุนงู
พอจบ
บ้านนี้บ้านนี้
แม่มา
เราใหญ่มานี่เห็นบ่เดี๋ยวนี้
ฮะ
อืม
เราใหญ่มาอยู่
มาตอนนี้ไผก็ได้
มันนี่
โอ้แล้วก็อยู่บนไทยล่ะ
ไผก็ได้เด้อ
เออ
อืม
แต่ว่า พยาบาลนั่น หูเลียดเขานี่เขาจะไล่ขาเขาไปล้างเองเบิด
ไอ้พยาบาลสำนักจานเนี่ย
อืมเขาจะไปล้าง
ตอนนั้นมันนั่น
ไอ้วิชาชีพ
มันไหนเดี๋ยวนี้มัน
เย็บเย็บจะมีเข็มไหมเย็บเข็ม
วิชาชีพสำนักจานเหรอ
มีไปเข็ม
ป่วย
เอา
เขาเขายินไล่ขา เขายินไล่ขาไปล้างออกเขาไปหน้าไปล้างเนี่ย
เว้ยได้ยินเขาว่าตายแล้วพูดแล้วได้ยินภาษากันเนาะว่าตายแล้วพูดแล้วว่า
อ่า
อืม
มันสิมารอดพูดแล้ว เขา
หัวหน้ากูเหรอ
แต่ว่าคนแซ่ว่าตายแล้วล่ะวะเขาว่าแกตายแล้วล่ะ
ออกออกกามาหาผมเนาะ
ตกหลุมเลยดิตกอันตกหันเล่นมั้ง
เออที่ตายตายแล้วตายแล้วล่ะวะ
ฮะ เดี๋ยวเขาฟันเรากิ่งลงมันจากเงามา
ขึ้นมาหนังอยู่
สิไปจริงดิ
ขั้นเล่นมั้ง
ได้ยินเขาอยู่ว่า
กิ่งลงมันจากเงา
เห็นปะ
แต่ว่าคิดว่าเขาว่าตายแล้ว
ขั้นเล่นมั้ง
หัวหน้าเห็นปะ
ตายแล้ว
กูอยู่หมอบอกท่านนั่นละข้างหน้านั่น
เออเข้าใจ
ออกมาไม่นั่นน่ะ
ข่อยกับบ่ฮู้เนาะมันสิบ่มามาฟันข่อยเห็นบ่
เออทำเหมือน
อืม
แล้วว่าเนี่ยลากูยืมเงินแน่
ไทยไปอยู่นะ แต่วันนี้ไทยไปอยู่ อืม
มาคุยขอยืมเงิน
เออออกหาทุ่มน่ะ
เออ
กูก็แปลกแล้ววะ
เออมาดัก
อืม
มายืม
มาดักขอยืมเงิน
เออตีเลสออกมาแล้วนี่
เออ
แต่ว่านั่น
โอ้ ระวังเลย มันเจ้าด่าเขาสิไอ้เหี้ยมายืมตังกูทำไมเดี๋ยว
โอ้ยมันด่ากันในโรงงานแล้ว
โอ้ได้กันในโรงงานแล้ว
เหี้ย เหี้ย
ก็เราเห็นว่าถูกยังไง
อะไรของมัน
ตอนนี้ตอนนี้เพิ่นตายไปเพิ่นนั่น
ฮะ
ตายไปเพิ่นนั่น
บ่ตาย
นี่บ้านไหนไปไปนี่ไป
อยู่บ้านแฮดไปอาศัย
เออแม่นไปไปเขาไปถามมึงไป
กลับขึ้นไป
ไปปะ
ไปนอกไปไต้หวันแล้วก็ไปไต้ไอไปไทยไปเก้าไงไป
เจ้าไปบ่ได้เจ้าไปบ่ ไปเฮาไปไป
ถาม
ฮะ
ไปถามไป
ปะไป
ไป
ถามมึง
ถาม
ถามบ่
ฮะ
ไปถามแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ส่งจากบ้านเราบ่อยู่ไสละอัน
เดี๋ยวคือดักตีข่อย
นี่ ไอ้นั่นคุณในอุดรไง
นูดอนบ้านนั่นนูคำเวียน
โอ้แต่แต่เล่าแต่แต่เล่าเล่าก็หากินด้วยกัน
นูนูคำเวียนนี่ มันนูคำเวียนนี่
โอ้ยสายสุดยอดเลยจังเลย
เออ
เนี่ย
เล่าจะเล่าก็เป็นหัวหน้าเฮาเลย
เราไปถามเราว่าเราไม่อยู่ไม่กินพ่อไป
ฮะ
มันไม่ยี่สิบบาทเสีย
ได้อยู่ได้กิน
เอาเป็นเหี้ยเลยอ่ะ
เจ้ายัง
ขนาดบ่นขนาดนี้เหรอ
เจ้าอยากถือยาบ่เจ้าเออ
อี บ่นเลยก็ให้อ่ะ
เจ้าอยากถือยาที่เจ้า
เออ
เออ
บ่นขนาดนี้มีคนนี่ไงเลย
ขอร้องขอร้องมาเนี่ยมาเนี่ยขอร้องเลย
โบไปโบไป
ห้าจักสองเมตร
ฮะ
โบโบโบลาไป
รถ
เอาห้องกินได้คน
เจ้าเห็นว่าผมเลยยับง่ายง่ายเตียงกันเนี่ย
ไก่ว่าได้ไก่ว่าได้ไก่ว่าได้ เออ
ไปทีว่าคนงัดกันมันไง
ให้ไก่ไล่อยู่สองเมตรรถ
เออ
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 เนี่ย
ได้ยินแต่เขาได้ยินเขาว่าตายว่ามันตายหมดละเขาว่าตายหมดแล้ว
มันก็จะคุ้มครอง แต่ท่านคุ้มครองมาได้
บลอดบลอด
ปล่อยเพิ่นปล่อยเพิ่นมือนี่
ใส่เสื้อหนังเนี่ย
เขาว่า
เออ
กัน
พอฟิว
เขาว่าตายแล้วนี่แต่ว่าคน
เขามาคนเขามาคน
เออตายตายแล้วเขา
เขามาคน
แต่คนชาวว่าตายแล้วละ
เขามาจากคน
มันมาคนเดียวแหละ
ยัง
อ๋อจะพูดมาสู่คน
แต่ว่ามันตั้งแผนมาแล้วไง
จะพูดมาสู่
อ๋อมาคนเดียว
กูว่ากูว่ากูหาทุ่มไง
เออ
กูตีเล็ดออกไปไง
มึง มึงยินรถสามีคำนั้นบ่คันทีบ้าคัน
ตีเล็ดออกไปกูจะไปบ้านพักไง
เออ
เออนั่นแหละนั่นนี่
มึงเข้าใจไหม
เออ
วันนี้เขามันมา
ไอ้ควาย
เขาฟังเรามีมาคนเดียว
ตกเขาคู่ลีมันไปไม่งอน
เออตีเล็ดออกไปน่ะแค่
ไม่แต่มือไม่แต่ตีน
สองร้อยเมตรสามร้อยเมตรเอง
เออเขามีมีดมาเนาะ
อืม
มันก็หูว่ากูจะไปบ้านนั่นไงมันก็มาดักกู
อืม อืม
มันว่าน่ะ
แต่ว่าเขามาคนเดียวแหละเนาะ
เออ
อ๋อมันมีมีดมา
แต่ว่าพ่อแม่มันไอ้พี่น้องมันมันหูแล้วน้ำมาแล้วแต่มันน้ำมาทัน
วันนี้ปิดตำนานมาคน
อืม
เออ
มันว่าน่ะ
วันนี้ปิดตำนานอะไร
มันว่าน่ะ
มันนี่ปิดได้บ่ได้อยู่
ฮะ
เอาบ่แม่นดอกพี่
เออ
เอา
นั่น
บอกต่อบอกต่อบอกต่อยังไงบอกต่อ
บ่ถ้าตัวข่อยพี่ดอก
เออ
แย่ได้เสยแย่ได้เสย
เออ
อย่าสวนอย่าสวน
เออ สั่งสั่งสั่งละครนะ
อย่าเสือ
อืม
เอายกก้อนเลยป่ะยกก้อนเลยป่ะ ล่อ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 
มันมันไปไหน
เอาเอาแต่โรงงานป่ะ
เออเอาโรงงานเลยเอา
เอาเอาฮอด หนาโรงงานออกมาฮอดแล้วออกแล้วออกแล้วหนางานแล้วนี่
มันเป็นการ
เออเอาหนาโรงงานเอาหนาโรงงานเนาะ
นี่ไปไม่กัน
เอาเอาไปยังไหม
อืม
ตัวที่บ้านหอดหมองเก้า
เอาไม่ย้อนไหม
ไม่เอาไม่เอา
อยู่โดน
ไม่ไม่ ถ้าคนมาที่หลังคนบนได้ยินน้ำนะเออ
แรงพอดี
กูผิดงัดเต้
เอาย้อนไหมย้อนไหม เอาสิใส่ยกก้อนยกก้อนยก
เออเออแม่แม่เดียวเข้าใจอยู่
เจ้า
เออ
เออ
ตอกบัตรออกมาเจ้าตอกบัตรไปเลือกงานมาซะ
อย่าเบาสวนห่วยโอ้ยหน่อย
ตอกบัตรครับ
เอาเอาเริ่มไหมเริ่มไหม
เออเอาเอาต้อง
ย้อนไหมเอา
เอาห้าสี่สามสองหนึ่ง
ตอกบัตร
เอา
action
พ่อตอกบัตรมาแล้ว
เอาท้ายทอด
อืมได้แล้วบ้าน
ออกมาจากตู้ย่ามแล้ว
เออ
บอก
อืม
มันบังบ่เออ
ไปเลย
เออ
เออเออเอา
บังบัง
บาดบาดกูยัง
บังจอบังจอ
ตีเลยนะ
เอา
เออ
แต่ว่าเขาเขา ทำเรื่องมาแล้ว
อืม
เขาอยู่ฟังคุณ แต่ว่าหัวหน้าคุณคือมีตัวมาฟังพี่
อ่า อ่า อ่า
โอ้มีตูนมาเข่าดอก
บ่เขาแล้ว
บ่บ่เขาเบิ่งเหมือนเด้
ตอนนั้นมันถือกันเต็มมาถือเต็มมั้งเด้
บ่เขาแล้วมันทรมานอยู่นี่
เอาไปเขาว่า
ป่วยปีบ่นี่
ว่า
อัน
นี่อะไรอยู่บ่
อืม
น่ะเอามาตำทาบ่วะ
มันเขามันบ่เป็นหยังเนี่ย
เออ นี่อะไรอยู่บ่เอ้า
อันนี้เขา
เขามีแล้วหัวหน้าตัวนี้มันหาโทมร้อนบ่
อืม
น้ำงูตึ้มตึ้มอยู่แล้ว
อ๋อนำเลยบ่
เออทำทาทำทามาทำว่ายิ้ม
อืม อืม
นำเลย
บัดนี้
เดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมา
แบบเขาก็เบิ่นมา
อืม
ว่า
อืม
ว่าจับมีได้มั้ย
เออ
จับ กูเวียงมันบ่เหรอ
เออเออเขาเลี้ยงเจ้าอ่ะ
เออ
อืม
มาหล่อเลี้ยง
เวียงมันเหรอ
ดี
เออ แล้วจังได๋บัดที่นี่
บัดนี้
เจ้าคือกล้ายืนสูงก็มี
บัดนี้ เอ้ามีเสียหนังดิ
นี่
โอ้โหเจียหนัง
เออ
ตัวนั้นอยู่วะ
แล้วจังได๋มันที่นี่
ฮะ
ตัวเจียหนังอยู่วะเดี๋ยวนี้
ว่าใครมึงเอาเนี่ย
แม่นบ่ไก่
เออ
เราเวียงกันอยู่โดนมาไหน
แรกไก่แรก
เราเวียงเราเวียง
เฮ้ยดี
มัน
เดียวเดียว
เฝ้าจำนายผมเลย
แม่แก้วมาแล้วแม่แก้วมาแล้ว
เอามาประมูลอยู่นี่น่าจะได้หลายบาทอยู่
เจ้าเวียงเขาลงแล้วเป็นไงเขาเจ้าเวียงเขาลง
เริ่มต้นจากห้าบาท
เวียงเป็นลูกพ่อนี่
เจ้าเจ้าเจ้าได้ตีเขาว่า
เห็นไหม
อืม
พี่น้องมันก็มาเขา
เออ
เออ
เพราะว่าพี่น้องมัน
เขามาซอยเขามาซอยกันนะ
แล้ว ว่าเขาตามตลอด
นี่จักว่านี่
ฮะเขามาซอยกันเดี๋ย
เขามาดักกูไง
เออแอนดินี่มัน
เออ
เขามาซอยกันเนี่ยคนมาซอยกันหลายน่ะ
บอกว่า
มาแม่เขาไล่เขาจี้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 มาไงว่าแบบนี้มันจะไม่อย่างเขาไง
มันว่าผู้ใด
เออ
อืม
บ่ได้มัดมือไว้เด้อหรอบ่
เจ้าเวียงไปแล้วเจ้าก็ขี่รถ
อืม
เอ้ย
หนีไปโรงพยาบาลเองเลยบ่เฮ้ยจังได
ปาดโต
บ่แล้ว
มันนอนไหนบ้านน่ะ
มันนี่หัวหน้าไฟอันนี้ ปวด จับมือมันอะไรกี่แล้ว
เออ
ยันไปอีกวะ
เอาเออ
ไปหมดแล้ว
เออ
ไปเสเจ้า
ไปบ้านพักคุณแล้วเนาะ
เจ้าไปบ้านพักเองบ่
บางยามไม่ใช่บางยามไม่ใช่บางยาม
เอาเราผู้ใดพาเจ้าไปโรงพยาบาลนั่นที่นี่
เงยไปบ้านพักเลยตอน
บางยามตอนนั้นบักบักใดบักยามเป็นเนี่ย
ไอ้พอจะไปบ้านพักแล้ว
โอ้ยผู้นั้น
ไปวันพัก
อืม
โอ้
แล้วไปวันพัก
ไป
บ่ได้อยู่หน้าโรงงานติ
แล้ว
เพราะว่าประมาณสามร้อยเมตรเหรอ
โอ้ที่แรกบอกกันอยู่บักกบักท่าน
สามร้อยเมตรเนี่ย เพราะว่า พาถ้าคอยเลิกงานถ้าคอยหาทุ่ม
โอ
คอยไป้
ยบ้านพักคน
อา อาศัยเพิ่น ไปนอนอยู่นี่เห็นบอกมันได้ขาดเนาะไปเลยถ้าถ้าถ้าคอยเดินหาทุ่มเนี่ย
โอ้เขาไปดักอยู่คนแล้ว เนี่ยขาดโคตรเดียว ขาดได้ไงดีตัวเสียหนังเดียวบ่ขาดมันอันขาดแล้วคือกัน
โอ้ยมันฟันไป
กาว่ามันขาดนั่นละ
อืม
มันนั่นบ่ขาด
มันฟันไปแป๊บกูแล้วแต่มึนอยู่ซื่อเลย
เออ
บอกเขา
นั่นน่ะเป็นตำนานแล้ว
เจ้าแขนพระองค์ไหนบ่หมื่น
ฮะ
แขนพระองค์ไหนบ่
จะดังวะ
ล้อมันดีหรอ
จะนั่งหนูไอ้ ไม่เลย จะนั่ง
เจ้าแขนพระองค์ไหน
แล้วมันก็
น้องแม่งจะนั่งดอกจะนั่งไว้
ดี
โอ้ยตัวมึนนี่
ไว้ก็นี้
แต่ลอง
แรง
เขาเป็นยังไงดี
อืม
ฟันปุ๊บ
ขันมีดเขาก็เป็นยังไง
เออ
มันเลยหัวเลย
ขันมันเขาก็เป็นยังไงขันมันอันบ่
บัดนี้หัว
ครับมันนี่ได้กลุ่มนี่
เขานี่ล่ะมันมันน่ะเฮ็ดให้เฮา
บ่จบไงหรอก
เสียประสาท
บัดนี้หัวหัวจับดึงดิ
เออ
ดึงดึงลมนึกกันได้บัด
มันมึนตัว ขันเขาตัวมันแล้วมันเหลืออะไรออก
บัดนี้ดึง
ที่แรกก็ว่าอยู่บ้านพักแล้วก็มามามาอีกวัน
เอามึงรีบอ่ะนะ
เอาลี่ลี่เอาลี่ลี่
บัดนี้ แต่เพราะว่าพี่น้องเขานี่
อืม
เขาไล่ไล่
โอ้ยพักกับบักนั้นเห็นบ่
เออเขาไล่มันเขาไล่
เจ้าไปเช่าห้องกันกับบักนั้นติ
เออเขาไล่มันมันมาตลอดมันไล่มาตลอดแล้วมันหนึ่งสังเกตเขาว่าคอยออกหาทุ่มมันว่า
บักไอ้ บักยังเกาะ บักยังเกาะ บักอยู่ชนบทเห็นบ่ไปพักนำกันตะกี้
เออ มันด้วยมันนอนได้เมียกันโคสำลายหมดละ
ไปเมียไปเมียไปเมียก็ทำนั่น
อืม มื่อนั้น เห็นว่าข่อยง่ายมันอยู่เนี่ยข่อยรู้เบิดแถวนั้นข่อยรู้เบิด
ดีแล้วดีแล้วเออ
อืม
ไปแถวผู้หนึ่งข่อยรู้เบิดเลยปันมันแหกข่อยรู้เบิด
เออ เพราะว่าเขาอยู่
บันแฮด
เพราะว่าข่อยง่าย
มาที่นั่นแล้วมาที่นั่นแล้ว
เออพอข่อยง่ายมันโอ้ยตำหลายเนาะ
ห้องก็กินเจ้าเนาะ
อืม
วันนี้ลืมบ่ลืมไป
ฮะ
ลืมไป
เจ้าไปเอาบ่สักเมีย
เมียเจ้านะ
เฮ้ยเสียยาไว้
เมียเจ้าอ่ะ
เว้ยเสียไม่ทำแล้วดิ
อันนี้เขาถามเนี่ยมันเขาไล่เขาเสียอุ้มเขาถาม
อะ อะ
เมียเจ้านะ
อะ
เมียเจ้าอยู่บ้านแฮดอ่ะ
เออการเสียยาไว้
โอ้ย
โอ้ยการเสียหายเด้อเอา
โอ้หาเขาเบิ่งหาเขาเบิ่งอยู่เลยเว้ยเขาดีว่าเนี่ยเขาเห็นเขาหาเขาเบิ่งอยู่ทางนี้
เออ ฮะ บักเคียเดี๋ยวไอ้ขี้ไข่กัน แต่เงินเงินเดือนก็ไม่ได้ ขอได้ไหมเขา
เขามีเมียเลี้ยงแล้วเขามีเมียยกเขามีเมียยก
ไม่ได้ ไม่ได้กุ้งมันบอก
อืม
ถ้าตัวทางก็ซื้อไม่ยังเงิน
อืม
ทำไมก็เมียเลี้ยงเลยครับ
ฮะ
ถ้าก็ซื้อไม่
มันบอก
อืม
บ้านนึง
คอยออกก้าไป
<laughs>
เอ้ยไม่ใช่เอา ไม่ใช่อ้อยนะ
แต่นอเป็นลูกเคย
อ่า
เออ
เมื่อนอนมาจัว
มันจะไปกันไหน
ก็เลยเขียนได้ผุนเลยบอกเมียได้เลย
จะลอง
ด้วย
เอ๊ะ
ก็เลยเขียนได้ผุนเลยบอกเมียเลย
นอนนอนเรียนเรียนผู้นี้เดี๋ยวไหน
เออบ่ได้ได้นอนเดียว
บ่เกี่ยวกันบ่เกี่ยวกันไอ้ไอ้ไอ้นี่ไทยไป
นอนเรียนเรียนอยู่มันนี่ไปนี่ก็สั่งมาอยู่สั่งกิน
อืมเขาอยู่ต่างเนาะเป็นลูกเคยเนาะ
วัดเขาหักมึงตาย
เออ หาหมุนหายัง ยังหมด
ครับผมไปอยู่บางขายของก็ไปเงียบงานในการเรื่อง
ขาบเช้าขาบเที่ยงขาบแรงนี่คนเรา
เนี่ย ตอนกูมาอยู่ไทยไปน่ะเนี่ยอยู่ไทยไปน่ะ
หายังไม่กินเนาะคนตัว
คน
อะหัง ภันเต
อำเภอบันแหกน่ะ
สรณสี
เอามาขึ้นลูกพี่
บ่ได้
ลัง
เขามาดิ
รู้จักกูมึงไปถามโลด
ยาจา
มาขึ้นลูกพี่
วันโค
มะ
เขามาดิ
สำราญเนี่ยมึงไปถามมันไป
ทุติยัม
มาตอนไหน
เนี่ย
ปิ
มาบัด
อะหังภันเต
ตอนกลับตอนเขาบ้านเลย
สรณสีลัง
ผมจองอยู่กันอยู่ตอนดิ
ยาจามะ
ที่บาทอยู่
ตติ
หมดแล้ว
ไอ้
ยัมปิ
ยังมา
อะหังภันเต
ไปทอดแหยังอยู่ตาน้ำตายัง
สรณสีลัง
ว้ายครั้งหนึ่ง
ยาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
อีหลี
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
มากับเมียบ่